วันนี้ Jamsom นะครับจะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของเครื่องแต่งกายที่มีผลต่อบริบททางสังคมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องแต่งกายเป็นตัวกำหนดเครื่องแต่งกายของเรื่องเพศนะครับ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เป็นต้นมานะครับ เครื่องแต่งกายของเราเนี่ยครับบรรลุวัตถุประสงค์ที่เป็นตัวบ่งบอกเรื่องของเพศได้ชัดเจนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุเพศบทบาททางสังคมนะครับ โสดแต่งงานแล้วหรืออื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เครื่องแต่งกายก็จะมีบทบาทเหล่านั้นนะครับ เพราะว่ามิติสำคัญที่ทำให้เครื่องแต่งกายมีผลต่อทุกสังคมเป็นเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรมในช่วงของกลุ่มคนนั้นๆ หรือสังคมนั้นๆนะครับ ทัศนคติทางประเพณีเนี่ยมีบทบาทต่อเรื่องของเพศมากมายนะครับ เมื่อย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะครับ เครื่องแต่งกายมันจะเป็นมากกว่าเรื่องของเครื่องนุ่งห่ม มันจะเป็นเรื่องของบ่งบอกเรื่องว่าถ้าเป็นผู้ชายนะจะต้องมีการแต่งกายที่มีลักษณะที่นุ่งน้อยห่มน้อยเพื่อประโยชน์ที่ว่าจะต้องมีการออกไปรบไปล่าสัตว์ทำมาหากินต่างๆนะครับ ส่วนผู้หญิงก็จะมีการเครื่องแต่งกายที่มีความยาวกว่ารุ่มร่ามกว่านิดนึงเพราะเป็นเรื่องของการปกปิดหรือความสุภาพหรือฐานะทางสังคมนะครับ อย่างจะยกตัวอย่าง เช่นว่าในยุควิกตอเรียนนะครับ ผู้หญิงจะมีการสวมใส่คอร์เซ็ตมีกระโปรงที่ยาว แล้วก็มีการทำผมที่หรูหรามากนะครับ ตรงนั้นก็บ่งบอกได้ว่าผู้หญิงจะมีหน้าที่อยู่บ้านเพื่อแสดงถึงฐานะทางสังคม ที่บอกว่าตัวเองมีฐานะทางสังคมที่ร่ำรวยหรือยังไงนะครับ ส่วนผู้ชายก็จะเป็นเรื่องของการสวมทักซิโดหรือสูทนะครับกางเกงขายาวกับหมวกสูงๆเพื่อมีความคล่องตัวนะครับในการทำงานหรือออกไปทำงานนะครับ ส่วนในเอเชียของเราก็เหมือนกันนะครับญี่ปุ่นก็จะมีผู้ชายก็สมัยนั้นก็คือจะมีการใช้ยูกะตะที่มีผ้าที่เรียบนะครับ มีแขนที่ไม่ยาวมากนะครับ เพื่อความคล่องตัวในการทำงานหรือออกไปทำสิ่งต่างๆนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับก็จะมียูกะตะที่เขาเรียกว่าหรือกิโมโนที่มีแขนยาวมากขึ้น มีรายละเอียดของผ้าที่มี detail บ่งบอกถึงลักษณะของฐานะทางสังคมต่างๆ เรื่องลวดลายก็จะบ่งบอกอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ รวมถึงการทำผมที่บ่งบอกถึงฐานะทางสังคมนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ในยุคหนึ่งที่ผู้ชายจะแบบมีการนุ่งโจงกระเบนถึงบอกถึงลักษณะของความคล่องแคล่วมากกว่า ส่วนผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของใส่ผ้าถุงที่มีจีบหน้านางแล้วก็มีการใส่สบายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวบอกเรื่องเพศได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าในการก้าวเดินในการก้าวย่างอย่างเงี้ยผู้หญิงก็คือจะต้องมีการนุ่งผ้าถุงที่บ่งบอกเรื่องว่าสามารถก้าวได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนผู้ชายก็จะมีความกระฉับกระเฉงมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบ่งบอกเรื่องของฐานะทางสังคม หรือการเป็นตัวเครื่องแต่งกายเป็นตัวกำหนดเรื่องเพศนะครับ วันนี้ Jamsom นะครับก็เอาประโยชน์เรื่องของเครื่องแต่งกายที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศมาเล่าให้กันให้เล่าสู่กันฟังนะครับบอกว่าคงเป็นประโยชน์ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ